โบ๊ทพูดภาษาอังกฤษแม่พูดภาษาอีสานนะเว้ยตาย เปียกว่าลูก อ่ะมานี่ อันนี้สีหยัง
Mm, mm, pink.
Yes.
Oh my god.
อันนี้สีหยังโบ๊ทนั่งลงนั่งลง อันนี้สีหยังลูก
See? Yellow.
Yellow.
You like it?
อันนี้สีหยังลูก
Mm. A purple. Blue.
เออ สีฟ้า สีฟ้า เอาสีนี่มา
เป็นตัวเตะไป
อันนี้สีหยังนี่
อืม green.
บ่แม่นสีส้ม
<laughs>
สีหยังสีส้ม ภาษาอังกฤษว่าจั่งใด
อืม Orange.
Orange.
But in Thai said
โอ้ย
pop.
พอบ
<laughs>
สีส้ม
สีส้ม
อีสาน อีสาน แม่บอกอีสานอยู่
โอ้สีส้มเลย
หมดยัง หมดแล้ว
เย้
อืมมามานี่ บักบักหลาออกเสียงภาษาอีสานนะอะบอกบอกตามแม่เด้อ Just repeat after me, okay?
เย้
สีเขียว
สีเขียว
สีชสีชมพู
สีชมพู
<laughs> สีส้ม
สีส้ม
พูดเว้าดีๆ สีส้ม
สีส้ม
อันนี้ อันนี้สีเขียว
สีเขียว
หมดยัง
สีฟ้า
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 เอาไหม สีฟ้า
สีฟ้า
เออสั่นล่ะ เออ อันนี้ อันนี้ถามละสีส้ม
สีส้ม
ไปที่นี่แม่สิจับขึ้นมาและบักหลาบอกบอกเป็นภาษาอีสานเด้อ อ้าว บอกภาษาอีสานสีหยังนี่
อืมอืมสีชมพูอืม
สีชมพู
สีชมพู
สีหยัง
สีเขียว
สีเขียว
อืม
อันนี้ อันนี้สีชมพู อันนี้ล่ะลูก
อืมสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
เออ อันนี้ล่ะ
อืมสีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้า
เฮ้ย
สอง
เป็นลูกอีสานก็ต้องเว้าภาษาอีสานได้ตัวลูก อันนี้สีหยัง สีส้ม
สีส้มสีส้ม
มันมีไม่กี่สีเองเว้ย อันนี้ล่ะ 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 สีหยังลูก
อืม อืมสีสีเหลือง
สีเหลือง
อืม
สีเหลืองครับ บักหลามักสีใด บักหลามักสีหยังลูก
อืม yes
ไม่ใช่
อ๋อ
I asking you what is your favorite color?
เอ่อ blue.
บักหลามักสีหยัง บักหลามัก ผมมักสีเขียว ผมมักสีฟ้าเว้าเว้า
ลงมาสีฟ้า
ผม
หัวน้ำสีฟ้า
บอกเว้าทีละคำ ผม
ผม
มัก
มา
สี
สี
ฟ้า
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 เออ สำเนียงบ่ได้เลยเว้ย
ฟ้าฟ้าฟ้า
<laughs>
ฟ้าฟ้าฟ้า